ผมชื่อติงกับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
เสียงดังอีแต่เต็ง
อ่านั่งตะลุงฟอดหน่อย ตะลุงจ้าคนครับ
ชื่อน้องฟอน
อ่าผมดีใจมากที่ได้กิจกรรมตรงนี้และนั่งตะลุง ของเรา อ่ายังยอดทองยาสะโมและกานุ่นนุยกาติงที่มาอมใจ กาป่านิ่งยัง
ตัวเบาอะไรนี่
ครับครับ กับผม อ่าถ้าว่าท่านผู้ชม มาชมนั่งตะลุงเนี่ยก็ว่าฟังไอดีกันนะครับ มันมีทั้งเสียงเพลงมีทั้งมุกตลกครับ อ่าคำลามกคำเท่ๆเราจะไม่มีกันนะครับ
เออเออ
ทางไว้อ้วน
ไม่ต้องมีไม่
ถ้าว่าติดตามกับผมได้
ต้องมี
นั่งโพดหน่อยตะลุงจ้าคนกับ อาข้อกราบลาท่านผู้ชมครับ อ่า
เดี๋ยวพี่น้องไปตั้งมาแล้วนะ
ไม่ไม่มี
เก่ง
ปลาดูก็ยาก
เจ็บมากกับยันระยาง
นวลเล่นได้
กี่มิลนะ กี่มิล
เล่นตะโกนโกนะ
อะ
เล่นตะโกนโกนะ
เออเล่นตั้งแต่เดี๋ยวกินไอ้นั่นบอยกับข้าวแค่ตึงหยุดเลยแต่เดี๋ยว
แน่นอน
เออ
อ่าผมเจอมี่ครับผมดีใจมากค่ะที่ได้เล่นนั่งตะลุงตรงนี้ อ่าดีใจมากที่ได้เป็นนายบ้านมี่ เนี่ย นายบ้านมี่ลอยเลยเราใจว้ายอ้วนลานเวลเลยเออ ไอ้นี่ก็อย่าตามอย่าว่าที่นายกนี่ลือโลจังนะตุนนกลบเราไปด้วยเลยไอ้ แต่มัน
ไม่แม่เออไปตัก
มาหลังกูขึ้นไงไม่ใช่
มึงอย่าว่างจ้ะ เที่ยวว่าในหมู่บ้านกระจายเข้าไปมึง บ้านมึงมีอันธพาลหลายคน ที่ที่แปดคนกับพวกติดเหล้าติดกัญชายาบ้า
มาไม่ได้อะ
ว่ามาลงโทษแล้วไหม
มาไม่ได้โอ้มา
ว่ามาลงโทษแล้วที่สิบ แต่ว่ารามไอ้เซ่ไอ้เพชร คนนั้นอยู่ระวังพิจารณาโดยลูกหลานผมกับ ลูกหลานก็ไม่เกี่ยวไอ้ไอ้ทองถ้าทำผิดกฎหมายต้องพามาลงโทษเข้าใจไหมกับข้าวใจเลยลูกยิงก็ไม่ไหวแล้วก็ลูบาท มึงมีลูกกี่คนร่ามคน คนหัวพี่เรียนได้ดาวโอ้เป็นนายเลยไม่ดาวคุ้มไอ้เลยดุมเกา หน้าบ้านโรคดอกมะลิลุยไม่ดุมปลำแต่ดุมเกาพี่หรอกอ่า เมียมึงตอนนี้ทำมาเลยโอ้ตอนนี้ตายเลยครับตายได้ตาย โอ้พอดีวันนั้นผมใครเมียก็ใคร ไอ้เมียก็หน่อยเนื้อตั้ม
ไอ้ยาแล้วกูนั่งทีเดียวลุง
ไอ้ เมียก็ทำอะไรเลยไม่ลดใครกันดีพอดีก็ก็มาข้อเบียเมียว่าไม่ไม่จืดไม่ทน ด้วยชาวบ้านนะ ตัดสินใจฆ่าตัวตายเล่นนอกไปแต่ลื่นละทิกล้อชนโครมกัน ตกใจละทิกล้อชนเล่นก้าวไปยังหัวก็ ตกใจหัวเล่นออกกลางตองกว่าป้าโครม
ตายแล้วไหม
ตกใจกว่าป้าตายได้แล้วมึง แม่มันน่าตายเล็กรถชนหนู ไอ้เล็กจัดนักใจพี่น้องเออ อืม
ลกแยงตายเลย
ไอ้ เนี่ยผมเนี่ยกูตายกันมันมาเกาควันควันนายกูไปบวช บวชที่นั่นกูจำได้ว่ากูบวชที่นครปฐมบ้านนาเบา โอ้นาเบาพ้นเออนาเบาพ้น รวมองเดียวลาสององค์ไม่ชีเป็ด รวมองเดียวเวลากี้ต้องเก้าคิววายนักบวชจังเวลากี้ต้องเก้าคิว เออวันนั้นกูฉันเช็ดจากกูชี้ไปดึงตูท่วมแล้วกูถามว่าก็อยู่ในท่วมแม่ชีว่าฉันก็โอ้แม่ชีกี้ ไอ้ แม่มันคาเลียวกูนั่งว่าเพลง เออแต่เลียวมึงนั่งว่าเพลงเพลงเลยบางจากกุกีโอ้บางจากกุกียังเจ๋น้อยบางจากกุกีเออเดี๋ยวฟังนะเนี่ยกูว่าเนี่ย ปาเจ
กว้างกว้างกว้างหนู
ลาจาริยาอุนจีนแค่เติดแม่จีเสียงกี่หกเร็วไอ้ เอ้ยเลยเลยเลย
ลกนี่โลกไอ้นั่งลงเลยตาย
อืม โอเมที่ได้แค่ได้ยินปนันก็แค่ว่าตอนไม่แค่ว่าบึงกว้าง แค่ว่าเนี่ยคงได้ประจำพูดที่ยังไม่พูดก็ลวงรอคอย ไอ้เลยเลยเลย
อ๋อ น้ำลกเลย น้ำเอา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 
ประโยชน์น่ารักจริง ไอ้ นี่แค่จะยืนเน่งใช่ไหมอ่ะมั้งคนหัวโลกกันใจ
ก็ต้องช่วยเลย
อาพี่เลยเราก็ตกใจกันที่ตายอ่ะ
ก็ลอย
มันยอมมาด่าป่านนี้อ่ะกันนั้นก็ให้โชคดีกันในการเดินทางนะครับอ่าไม่ได้อ่ะ ไอ้โลจะจริง โลจังเหลือเกินหกเราไปว่าเลยไอ้
เอาไปเองไปเองไปเอง ไม่ล้นนี่ตรงนี้
แม่มกูมาแต่ปัตตานีนี่มึงเคยตายเออเคยตาย มึงโลมาชูก้อยควันก็ปลาเคยราก้อย
ตอนนั้นนี่ตรงนี้
โป้โรงเรียนก้อย โป้โรงแรมก้อย มึงมากูตามเลยว่าก้อยมึงรู้จักไหม ไอ้โอ้ย
ร้อยตาย
ไว้ไว้กันนั่นลูกบ้านได้ไม่เสียอยู่ทำไร ไอ้ ลูกเราคืนค่อยจะไม่รับไม่นอนนะขี้มาครบครบอยู่ป่านนี้ ไอ้ก็อยากกูไม่อันจะมาอีโตว่าเนี่ย อุ้ยยะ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 
แม่นี่มาก
โกลมเอากันมังเลยมา แต่ไม่ใจนกสิลูก ได้
นี่ก็มาดู
มาตึงบ้านเลียวกันอ่ะ
ไปทำเลยจ้ะ
ไม่มีทำเลยก็ไม่ใจว่าเกี่ยว
กูไกนี่พลาได้นี่เลยดิวะ
เอ้ย มาตึงบ้านไม่นู่น
ไม่ตรงกล้อง
โค้งเนี่ยดำตุ้งใจอย่างแรง
หนุ่ยรับเลยว่าบ้านนี้
โค้งเนี่ยดำตุ้งใจอย่างแรงอีกไหม
น่าหวานหนูหนุ่ยรับอยู่เลยจ้ะ ได
ยังไม่สุด
้ ในไตเอ้ยโอ้ลบมาปะได้ละมึง ลบมานานเลยเลยนี่ มาตามึงยันนี่ไว้ไป
จ้ามันเก่ง
กินก็เต็งก็เต็งจอมบันตาล่วง กูโลเป็นเล็กภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษ
พี่โก้
โอโลแล้วมึงรู้จักก็
ถ้าเบ็ดมันเรียนอยู่โรงเรียนไหนมันจะ
เรียนตาม
เตะเราป้าอย่างเดียวนะ
โทรทัศน์
เหยียบกดฟังอัดวิดีโอ
โอ้ลอยนะคงดัง
มาเล่นกิน
อ่า
ในภาษาอังกฤษที่
จอยังไม่จอ
แต่ว่าภาษาอังกฤษอ่า
นู่น น้องกวางตายอยู่นู่น
สวัสดีปีใหม่ Happy New Year แต่ว่าลูกระเบิดนิวเคลียร์
ไม่จอจอจอนั่งมือยังเลยไหม ยังเลยไหม อ่าเดี๋ยวหน้าทำไมเลยกับวันนี้เลย
แต่ว่าโทรศัพท์มันโนเกีย
ปลาติ๋นของ
โอ้ลงก็
เออมึงทำไมนะ
เลย
เออ
เดี๋ยวให้นะ
เออ
แต่ว่า
เดี๋ยวเชื่อมเล็กทำไมเลย
ภาษาจีนนะกินแปลว่ากินเกีย
เออเดี๋ยวมันเราให้มันนะ
แต่แต่ว่า
อืมไม่ออกไม่ออกไปทำดี
อะไรเรียก
มันโจ
ลืมนี่ ไม่เคยเจอกันเออ แต่ว่าภาษาญี่ปุ่น
หรือว่าหุงข้าวหรือว่ากินกับแกมแกม
ในทองได้ทองเลยที่
เออได้ไม่ต้องหุง
ตามไปแบบไหน
แต่ว่าขนมกระเกียบ
หุงข้าวไม่อยากหรือว่ากินกับแกมเล่นอย่างเดียวไม่หุงวันนี้หรอกทางด่วน
อานามิ แต่ว่า อะไรอ่ะ อืม อะไรเลยล่ะโอ้แต่ว่าคนยิ่งเยอะไม่หลังคันลูพิอ่าเลยเลยเลย เลยเลย
ตายไม่ตีแบบไม่ตีเออได้
ที่มังเลยนะ
ไม่เลย ลืมลืมก็ลืมมั้ย
เออไปเต้ไปตาเต้ไปตาไม่มือหลับได้หลับได้เป้
ตังไม่ดีไม่ล็อกอ่ะ
เออไป เต้ไปตา
ไม่ได้
ไม่มี
ที่มังเลยนะ
ไม่ได้
หลับได้ไปตาหน่ะมึงหลับได้ไปตา
ไม่ใช่อุ้ง
ไข่
ลืมเม็ดเหลียงงงใจ นูค่อยเดี๋ยวเดินมึงเล็กไปอีกทีน้อยค่อยมาอ๋อนัวดูเดินตัวหัวมาเลย
อย่าไปยุ่งมันเลย
ไม่รู้ค่อยอยู่โตอยู่เลยเดียว
ตัวยกตัวยก
โอ้ยยา
ไอ้ยา
อืมไอ้ยากว่ายิ่งมาแล้วไอ้ครับสวัสดีพระพรไอ้ยากว่ายิ่งมาแล้วโอ้ย ทำอะไรอ่ะที่ได้กินอยู่ไอ้อ่ะตอนกะตอนนี้ไอ้ผมผมเสียใจด้วยแต่ผมไปลาจัดตุ่มโอ้กว่ายิ่งไว้แต่นั้นอ่ะผมดีใจแต่ได้มาพบกว่ายิ่งตอนนี้ อืมอ่าพรุ่งนี้ทำอะไรที่ได้อยู่กินทำมาหากินได้โอ้ตอนนี้ครับผมหลักอ่า อ่าตดเน่บอกเพื่อน วันนั้นวันนั้นได้ปลาหม้อมาจ้ามตัว อ่าทวันกรดจะเทตัวเลือดตัวเดียวพอดีมันว่ายน้ำไม่หลด พอผมผ้าพุ่งเองพบสะเบ็ดสะเด็ดเบ็ดอยู่ในทุ่ง
เด็ดเป็ด
อะไรอะสะเด็ดเบ็ดอ๋อที่เขาเกี่ยวพระราชเดือนนะครับ มันเล่งเป็นว่ากู ไอ้กู ไม่เอาเรียนที่หนังสือ อ่ะเหนื่อยใจ เอ้ยกราบตะไหว้พระโคนไอ้นุ่มหนุ่ยมึงมากราบมั้งนะ เดี๋ยวเลยต้อยไปเลยที่อกต้อยกับพระยวกตัวเดียว ไอ้กราบตะไหว้พระโคนเลยเว้ยเฮ้ย ดีใจมากอาจจะได้กว่าพบกว่ายิ่งเออดีใจมากไอ้เฮ้ยลูกว่า
อ๋อ
ลืมเม็ดเลย
หลุดไปเอง
นู่นหนุ่ยทุกประหารเหรือไม่
อ๋อ
เล่นหัวองค์ยิงทุกประหารไหม
อะไรหรอ เป็นเม็ดเหลว
อ๋อ
ฮะเฮ้ยไม่
เอ็นไม่เกี่ยววันนั้นต้นเล็กก็เล่งจำมึงจำไม่ได้เกี่ยวก็ว่าไอ้เล่นแล้วเราใจทำอะไรไป
จูบอย่าเล่นว่ายิงจูบ
อ่ะไอ้นี่เรื่องนี้กูรู้แล้วเดี๋ยวกูเล่นเองเขาทำอะไรไปแกอีแกอีไปครับ เร็วเลยเราไปประหารชีวิตซะ ตายเองไม่กลัวตายไม่เกี่ยวนี่ก็ชีวิตรอดนี่กูอ่า
ตายกันทุก
ลืมเม็ดเดียว ช่วยมั้ง
เว้ยมึงถ้าลืมหมดแล้ว
ช่วย ลืมเม็ด ไม่มีโรงเอง
ไอ้นั่นแหละเอาแต่ เอา